อีกหนึ่งวันครับ สำหรับการสร้างบ้าน ฝนก็มาตก ช่างก็เทเสาไว้เนี่ยกลับแล้วนะครับ วันนี้อากาศฝนก็ไม่เป็นใจนะครับ ช่วงนี้ที่ฝนตกบ่อยครับ ก็ต้องทำใจในการก่อสร้างในฤดูฝนครับ นะ หวังว่าวันพรุ่งนี้คงฟ้าเปิดให้ช่างได้ลงงานต่อนะครับ โอเคครับ วันนี้ถ่ายให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ